Hamanagel TV.
ก็สวัสดีครับ Hamanagel TV แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไรครับผมจะมาตีบวกนะครับก็เป็นอาวุธ OS นะครับ OS อันนี้ของอ่าพีทผมนะนะผมมีอ่าทั้งหมดก็ผมมี เอช ดี อยู่สิบก้อนนะครับอันนี้แปดส่วนเอลิกนี้หกเอ้ยสามนะอันนี้หกอันนี้สิบนะครับผมจะมาตีก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับนี่ครับ OS นะครับเอ่อกระบอง OS นั่นเองนะครับของอ่าพีทนะครับ มาทั้งหมดมีสี่อันนะถ้าตกก็จบเลยนะ ตกหกก็ไม่ต้องตีต่อนะครับเราจะประหยัดภายในสิบอันเราต้องได้บวกเก้าหนึ่ง นะครับ ภายในสี่อันต้องบวกเก้าหนึ่งปุ๊บ เนี่ยครับคุยกับพระอาจารย์นะครับปั๊บ โอ๊ะ กดปี้ปิดก่อนนะครับ อันนี้สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้จะไม่แตก แต่เนี้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสแตกครับเอลิกเอลิกเอาไว้ตีตอนบวกหก นะครับ ไป อ่า ไป โอเคครับบวกเก้าแล้ว บวกเก้าแล้ว easy easy นะอ่าเราบวกเก้าอีกนะบวกเก้าตอนนี้อยู่ราคา เจ็ด เอ็ม นะครับเราก็บวกเก้าอีกนะครับอันอื่นด้วยนะครับ เออต้องมีแบบอันอื่นที่บวกเก้าไว้แล้วด้วยนะครับ ไม่ได้อุ่นใจนะครับ เพื่อนแตกไปเราอย่าพึ่งนะสูตรผมก็อย่าพึ่ง มีคนติดแล้วนะ ขอติดทีนึงโอ้มันแตกเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ รอรอใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ตับอ่ะแตกเนี่ยถ้าเรากดไปนี่แตกนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็จะลงไปเหลือหก เดี๋ยวรอก่อนครับเรารอก่อน ให้มีคนมาล้างหน้าก่อนจริงๆแตกสองครั้งอ่ะ มันได้แล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ยข้ามเลยครับข้ามข้ามข้าม เนี่ยอ่ะโอเค นี่มาเลยครับอันบวกเจ็ดอันใหม่นะเราได้บวกเก้าแล้วนะครับถ้าบวกเก้าติดอีกสองอัน เราก็ค่อยตีบวกสิบ สิบเอ็ดไปนะครับ ไป อ่าบวกเก้าสองอันแล้วนะครับโอ้ยจอร์จมันต๊อตตีแล้วอ่ะชีวิต นี่ ตีแล้วชีวิต เออนี่เอา เฮ้ยเมื่อกี้ผมใช้เอลิกด้วย โอ้ยใช้เอลิกด้วยนะ เนี่ย เราตีเกือบไม่ดูเลยนะเมื่อกี้เออ เมื่อกี้ใช้เอลิกด้วยนะ เอลิกเหลือสามอัน <laughs> เหลืออันเดียวแล้วนะครับ อืมอ่ะมา สู้ต่อนะครับ นี้บวกเจ็ดอยู่นะใช้ปุ๊บปั๊บมาเลยครับ เจ็ดนะฮะลุ้นปุ๊บ อ่าปึ๊บ โอ้โหบวกเก้าเรียบร้อยครับบวกเก้าสามพันนะครับ โอเคนะ บวกเก้าสามพันเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม เอ่อเจ็ดสองเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดถูกแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวอ่ะเรามาตีตัวนี้คืนนะครับ โอ้เอลิกเหลืออันเดียวด้วยนะครับอันนี้ถ้าไม่ได้ก็คือแตกเลยนะ คือ เนี่ยได้นะครับมา เอช ดี ต่อนะครับ ดีต่อ เอช ดี หนึ่ง สอง อุ้ย นี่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 เอาแล้วผม เอาแล้วนะครับอ่าเหลือ เอช ดี อีกหนึ่งนะครับ อ่า เอช ดี อีกหนึ่ง เอาไงดีอ่ะ คือผมมีงบจำกัดนะ เดี๋ยวมานี่เลยแล้วกันนะครับเป็นไอ้เนี้ยว่าจะได้บวกบวกสิบไหมนะ ถ้า เอช ดี นี้บวกสิบแล้วก็ต่อไอ้ เอช ดี อันหนึ่งไปเลยนะครับ ตอนนี้จริงๆอ่ะเกินเกินราคาหินไปแล้วนะถ้าเราเราไปนั่งขายนะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับรอเพื่อนก่อน คลิปตีบวกผมยาวนิดนึงนะช่วงนี้นะไม่รีบนะครับ รอเพื่อนก่อนมันบวกสิบบวกสิบขอบวกสิบนะเพื่อนขอบวกสิบแล้วก็สิบเอ็ดไปเลย ไป เออนั่นแหละนั่นแหละเว้ยมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะ นี่ฮะบวกสิบอ่าบวกสิบเนี้ยมันจะทำจริงๆต้องบวกสิบเอ็ดนะถ้าเกิดจะเอาให้แรง นะครับบวกสิบเอ็ดนะ แต่ โอเคเดี๋ยวผมออกไปซื้อหินก่อนดีกว่า นะครับ ผมออกไปซื้อหินก่อนมันพอดได้ไหม เอานี่ออกมาก่อน ปึ๊บ เล่นของใหญ่ไปเลย บวกอันนี้บวกสิบแล้วนะ ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ yes ว้า ว้ากูมาผมมาว่ะมาแล้วมาแล้วสิบสิบเอ็ดอันนี้อันนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้นะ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  นี่จบแล้วนะครับวันนี้สบายใจแล้วเจ็ดสิบเอ็ม นะกำไรแล้วเพื่อน นะแต่ยังไม่ขายเราจะมาซ่อมอันนี้นะครับเราจะมาซ่อมอันนี้ขึ้นมานะ ปุ๊บ เออ นี่ครับ ต้องค่อยๆตีนะครับบวกเก้าขึ้นมา บวกเก้าขึ้นมานะเพื่อนนะ เออบวกเก้าขึ้นหน่อย ปุ๊บ โอ้โห เออเอา พระอาจารย์ครับผมขอครับเก้า เก้าแล้วก็สิบแล้วก็สิบเอ็ด เก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งเดี๋ยวมีคนแตกหนึ่งนะรอ ถ้าถ้ามีคนแตกครั้งหนึ่งเราค่อยตีสวนนะ นะถ้ามีคนแตกครั้งหนึ่งเราค่อยตีสวนแต่ เนี่ยถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนแตกเราก็รอก่อนนะครับรอรอรอเพื่อนล้างดวง ครับใจเย็นๆนะใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ดูหน้าหล่อๆผมไว้นะครับ Hamanagel คาปี เนี่ย เหตุผลที่ผมไม่ลบตัวนี้ว่านี่สองปุ๊บเราไปเลยครับแปด โอ้โหหกมาแล้วเพื่อน เวนแล้วนะ เอลิกเอลิกไม่มีโออีลูไม่มีด้วยนะครับอีลู เวน นะ อ่ะโอเค เรามาเอาอันนี้งัดนี่ขึ้นหน่อย อ่าเรามาเอาอันนี้ขึ้นหน่อยนะครับ ปั๊บ เริ่มแล้วขอบวกสิบเอ็ดอีกสักอันนะ บวกสิบเอ็ดอีกสักอันนะเพื่อนนะ ปั๊บ โอ้โห อ่ายาวแล้วกู งัดก่อนงัดก่อน อ่างัดก่อนงัดก่อน บึงบึงโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนเอาบวกเก้าพอนะ นี่นะครับ เก้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปขายแน่เนี่ย ทำไว้นะครับบีผมนะ แป๊บ โอ้โห ชิบหายการค้าแล้วดอกนี้นะ ไม่มีเหลือด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็ผมได้บวกเก้ามาหนึ่งอันนะหาทำจริงๆจริงๆเราได้บวกเก้ามาไอ้สองอันแล้วนะครับ สองอันแต่กลายเป็นว่าบวกเก้าหนึ่งอันกับสิบเอ็ดหนึ่งอันนะแต่จริงๆสิบเอ็ดก็คุ้มนะครับก็วันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ Hamanagel TV นะจ๊ะ